สวัสดีค่ะ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูผิงเช่นเคยนะคะ ครูสอน Photoshop ออนไลน์อยู่ที่เว็บไซต์ Salineechot.com นะคะวันนี้ผิงจะมาแบ่งปันเทคนิคการใส่ตัวหนังสือลงไปที่หน้านะคะ เทคนิคจะง่ายได้ขนาดไหน อีกสักครู่มารับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ก่อนอื่นคุณต้องเตรียมภาพกันมาก่อนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหน้าของใครก็ตามนะคะ ดาราศิลปินที่คุณชอบเอามาได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดไม่รู้ว่าจะเอารูปอะไรดีนะคะ ถ้าอยากจะเอารูปเดียวกับผิงนะ คุณไปเข้าไปที่เว็บไซต์ Salineechot.com นะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทุกคลิปวิดีโอผิงจะมีลิงก์เว็บไซต์ให้คุณคลิกเข้าไปอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นคุณคลิกเข้าไปแล้วคุณไปดาวน์โหลดตรง Stock Photo ค่ะ เมื่อดาวน์โหลดมาแล้วเราก็จะมีไฟล์หน้าประมาณนี้นะคะ เป็นรูปเดี่ยวๆเลยนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ จริงๆการทำลักษณะนี้เนี่ยมันทำได้2แบบด้วยนะ แต่จริงๆมันทำเหมือนกันนะคะ ของผิงก็จะเป็น โรเบิร์ตอันนึง แล้วก็อีกอันนึงก็จะเป็นดีแลนนะคะ ซึ่งเทคนิคการทำจะไม่ได้แตกต่างกันเลยนะคะ เดี๋ยวคุณมาดูเทคนิคการทำได้เลย เพราะว่าผิงจะไม่ได้ทำ2รูปให้ดูนะคะ ผิงจะทำแค่รูปเดียวก็คือเอาของดีแลนก็พอแล้วนะคะอ่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เราก็จะดึง ไฟล์ภาพที่เราต้องการเข้ามาก่อนนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วปุ๊บก่อนอื่นเนี่ยคุณจะต้องเดี๋ยวเราเซฟไฟล์ก่อนนะคะ ไปที่ไฟล์แล้วก็ไปที่ Save As นะคะ แล้วเราก็เขียนชื่อเจ้าตัวไปเลย เพื่อที่จะเป็นตัว texture นะคะ เวลาใส่เข้าไป text มันก็จะได้แบบ curve ไปตามหน้านั่นเองนะคะ ก็ ตั้งเป็น dlan นะคะ ชื่อไฟล์แล้วก็ตรงไฟล์ตรงนี้ให้เป็นไฟล์ PSD นะคะ แล้วเราก็เซฟไว้เลยก่อนอื่นนะ ก่อนจะทำอะไรก็ตาม ทีนี้นะคะ เมื่อเราเซฟไปเรียบร้อยแล้วเราเซฟอีกทีค่ะ ไฟล์ save as นะคะ เมื่อเราได้ dlan อันนึงแล้วเราก็เอา dlan 2ไปเลย แล้วก็กดเซฟเพื่อที่จะได้แยกกัน2อัน ทีนี้ทำยังไงต่อนะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะต้อง เรียกว่าตัดภาพนะคะแต่จริงๆคุณถ้าคุณไม่ตัดคุณจะเอาใส่เข้าไปนี้เลยก็ได้ แต่ ตัวแบบอย่างหญิงต้องตัดเนาะเพราะฉะนั้นก็เดี๋ยวเรามาตัดกันเลย คลิกขวา ตรงเครื่องมือตัวนี้นะคะ แล้วก็ไปที่ Object Selection ทีนี้เราก็มาลากครอบใส่หัวเข้าไปเลย จากนั้นเราก็ไปที่ Select and Mask จากนั้นนะคะ คุณเลือกหัวแปรงที่มันเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะตรงนี้นะ ทีนี้เราก็บัดเข้าไปเพื่อที่จะเล็มผมให้มัน เกินๆนะคะ ประมาณนี้ไม่ต้องเข้าไปเยอะ ประมาณนี้ก็พอ จากนั้นขวามือนะคะ คุณเลื่อนลงมา Output to ให้เป็น New Layer ค่ะ จากนั้นค่อยกดโอเค เมื่อกดโอเคแล้วก็จะมีลักษณะ background ตรงนี้ออกมาเนาะ ทีนี้เราก็เปิดรูปข้างหลัง เปิดตาข้างหลังเอาไว้ได้เลยนะคะ ทีนี้เราก็จะพิมพ์ตัวหนังสือ เข้ามาค่ะ ก็คือไปเลือกที่ตัว T เนาะ แล้วก็เดี๋ยวคุณไปพิมพ์ประวัติอะไรมาให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ก็ถ้าคุณเอารูปคนอื่นที่ไม่ใช่ดีแลนเหมือนกับผิง คุณก็จะไปเอาเทคอย่างอื่นเลยก็ได้ ผิงก็จะก๊อปเทคตรงนี้แล้วก็มาใส่ เพราะผิงไม่รู้จะเอาเทคอะไรมาใส่ แต่ถ้าเป็นประวัติตัวคุณเอง หรือประวัติคนอื่น คุณก็เอาเขียนมาแล้วก็มาใส่ได้เลย อันนี้ผิงลากแล้วก็วางเทคไปเลยนะคะ เมื่อวางเทคแล้วเดี๋ยวผิงจะปรับ ตัวนี้นิดนึงนะคะ ลงไปแล้วก็ เลือกตรง A นะคะ แล้วก็เลือกระยะห่างของบรรทัด แต่ละบรรทัด ประมาณนี้ เอาตามความเหมาะสมของคุณได้เลยนะคะ แล้วผิงก็จะ Ctrl V ต่อไปอีกเพื่อที่ให้มันเต็มหน้า แล้วก็จริงๆแล้วคุณจะเอา ฟอนต์แบบไหนก็ได้แล้วแต่ผิงจะ Ctrl A แล้วก็ จริงๆแล้วคุณสามารถเปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้ได้นะ แล้วแต่นะว่าจะเอาประมาณไหนนะคะ ก็อันนี้คือสาธิตวิธีการเปลี่ยนคุณจะเปลี่ยนก็ได้นะ แต่ของผิงจะลองเอาอันนี้เลย ทีนี้ทำยังไงต่อนะคะ เรานะคะก็ไปที่ฟิลเตอร์นะคะ ไปที่ Convert for Smart Filter จากนั้นกดโอเค เมื่อได้แล้วไปที่ฟิลเตอร์อีกค่ะ ไปที่ Distort ไปที่ Displace จากนั้นนะคะเลือกตัวนี้ก่อน 3 5 ข้างล่างเป็น 5 เพราะมันสามารถปรับได้อีก แล้วก็เลือกตรงนี้ Stretch to Fit นะคะ Repeat as Pixel นะคะ เลือกแบบนี้เลย แล้วก็กดโอเคได้เลย ทีนี้ไอ้ตัว Dylan ที่เราเซฟไว้ตั้งแต่อันแรกก็คือไม่ได้ใส่เลข2เข้าไปเนาะ เราก็เอาตัวนี้แหละนะคะ นี่คือเหตุผลว่าทำไมเราจะต้องแยกนะคะเซฟไว้ตั้งแต่แรกที่ผิงสอนเมื่อกี้ จากนั้น Open ทีเนี้ยเจ้าตัว text มันจะแบบบิดงอนะคะเดี๋ยวผิงจะปิดตาให้ดู เนี่ย มันจะบิดงอไปตามโค้งหน้า เห็นไหมคะ บุ๋มไปตามลักยิ้ม บุ๋มไปตาม ตาหน่อยๆ อะไรเงี้ย เห็นไหมคะ ตามเส้น curve ที่โปรแกรมมันสามารถจับได้นะคะ ถ้าสมมุติเราจะเปลี่ยนนะคะ ให้ curve มากกว่านี้ Displace ค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ Displace แล้วเราก็สามารถเพิ่มได้อีก เป็น 6 ก็ได้อะ แล้วก็กดโอเค แล้วเราก็ไปเลือกตัวเดิม เป็น Dylan ตัวนี้ตัวแรก มันก็จะมากกว่าเดิม เห็นไหมคะ อยู่ที่เรานะ เพราะมันสามารถปรับได้ตลอด นะคะ ถ้าชอบก็โอเคละ ทีนี้ถ้าเราต้องการให้มันเข้าไปเฉพาะ เฉพาะ หน้าใช่ไหมจะเห็นได้ว่าตัวอย่างที่ผิงให้ดู ก็จะมีของโรเบิร์ตที่ผิงไม่ได้เอาซ้อนเข้าไป หมายถึงซ้อนเข้าไปที่หน้าเดี๋ยวอันนี้ผิงเอาเต็มแถบเลยนะคะ ก็เนี่ยแบบเนี้ยก็คือเสร็จแล้วเต็มแถบเลย แต่ถ้าต้องการจะให้มันเข้าไปอยู่ในหน้าอย่างเดียวนะคะ วิธีก็ไม่ยากเลยนะ เนี่ยจะให้เจ้าตัวเนี้ยไปอยู่ในหน้าอย่างเดียว ก็เดี๋ยวเรานะคะ เพียงแค่คลิกขวาแล้วกด create clipping mask ค่ะ เท่านี้เองมันก็เข้าไปอยู่ในหน้าแล้ว ทีนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนนะคะ blend mode ของเจ้าตัวตัวหนังสือตัวนี้นะคะ ก็คือเลือกที่ตัวหนังสือแล้วก็ไปที่ blend mode และเราก็ไปที่ linear light จากนั้นเราก็ปรับ opacity ย่อลงมาค่ะ มันก็ได้ แล้วก็ fill ย่อลงมาค่ะ มันก็จะกลืนไปกับหน้า หรือคุณจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นก็ได้นะคะ overlay ก็ได้นะคะ soft light ถึงเราเลือก overlay แล้วก็ปรับไป 100% เนี่ยค่ะ มันก็จะเป็นสีเป็น fill ที่แบบว่ากลืนไปกับหน้านะคะ มันสามารถที่จะลองเล่นได้เลยนะ หรือ divide แล้วเราก็เปลี่ยนปรับให้มันย่อลงมา อย่างนี้ค่ะ เห็นไหมคะ จริงๆคุณจะสามารถปรับเปลี่ยนได้มากกว่านี้นะคะ ก็แล้วแต่คุณเลย เป็น hard mix ก็สวยดีนะคะ เป็น hard mix ก็ดูดีนะคะ เอาประมาณนี้ก็ได้ แล้วแต่เลยว่าคุณอยากจะเปลี่ยนประมาณไหนนะคะ อันนี้มันขึ้นอยู่กับฟอนต์ด้วยนะ ฟอนต์อันเดิมผิงเป็นฟอนต์อีกแบบหนึ่ง อันนี้เป็นฟอนต์แบบเขียนนะคะ ก็สวยดี เอาเป็นว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าหากท่านใดดูแล้วอยากให้กำลังใจครูผิง หรือไม่อยากพลาดที่จะรับชมคลิปวิดีโอแบบนี้ดีๆ แบบนี้ทุกวันทุกสัปดาห์นะคะ คุณสามารถกดติดตามถ้าคุณรับชมผ่านช่องทาง YouTube เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดแม้แต่คลิปวิดีโอเดียว แต่ถ้าคุณรับชมผ่านช่องทางแฟนเพจ คุณก็อย่าลืมกดไลค์หรือกดติดตามแฟนเพจได้เลยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดแม้แต่คลิปวิดีโอเดียว หรือถ้าอยากให้กำลังใจครูผิงก็สามารถกดแชร์นะคะ คลิปวิดีโอนี้ที่คุณกำลังดูอยู่ได้เลย เป็นกำลังใจให้กับครูผิงเป็นอย่างดี และช่วงสุดท้ายนะผิงจะแนะนำคอร์สเรียน หากว่าท่านใดไม่ได้สนใจอยากเรียนคอร์สนะคะ ก็สามารถกดปิดและไปเรียนคลิปวิดีโออื่นได้เลยนะคะ และสำหรับท่านใดที่ เข้ามาดูเป็นครั้งแรก แล้วอาจจะมีทักษะ Photoshop น้อย หรือไม่เคยใช้ Photoshop มาก่อนนะคะครูผิงมีคอร์สสอนนะคะ สอนตั้งแต่พื้นฐานเลยเอาง่ายๆ คนไม่มีทักษะมาก่อนสามารถเรียนได้ และคนที่มีทักษะน้อยเรียนได้เลยเหมาะมากๆนะคะ ชื่อคอร์สว่า Cross Top Class ถ้าหากว่าท่านใดสนใจเดี๋ยวผิงจะเอารายละเอียดทิ้งไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้ ก็สามารถไปดูรายละเอียดเผื่อท่านใดอยากสมัครเรียนด้วยกัน และแน่นอนว่าช่อง YouTube ครูผิงนะคะ เปิด รับสมัครสมาชิกอย่างเป็นทางการแล้วนะคะ รายละเอียดจะเป็นยังไงไปดูกันค่ะ
วันนี้มีข่าวดีมาแจ้งให้ทราบสำหรับนักเรียนนะคะที่ติดตามครูผิงจากช่อง YouTube เองก็ดี หรือรับชมผ่านแฟนเพจหรือติดตามผ่านแฟนเพจนะตอนนี้นะคะที่ช่อง YouTube ครูผิง Salinee chot เนี่ยเปิดให้สมัครสมาชิกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะข้อดีของการสมัครอย่างแรกที่คุณจะได้นะคะก็คือคุณจะได้มินิคอร์สเรียนหรือวิดีโอ box set พรีเมียมนั่นเองนะคะสำหรับสมาชิกเท่านั้นที่จะสามารถรับชมและเรียนอย่างจุใจกับครูผิงได้นะคะไฟล์ที่คุณจะได้จะเป็นไฟล์ PSD นะคะสามารถไปปรับแก้ได้แล้วก็จะมีไฟล์เอาไว้ให้คุณฝึกฝนอีกด้วยและที่สำคัญไม่ได้มีแค่นี้นะคะในช่วงท้ายทุกๆคลิปสำหรับนักเรียนที่เป็นระดับสมาชิกนะคะครูผิงนะคะก็จะแจ้งไว้ด้วยว่าแต่ละภาพเนี่ยครูผิงไปหาไฟล์ภาพจากที่ไหนก็จะแชร์เอาไว้ทุกๆคลิปสำหรับวิดีโอพรีเมียมเท่านั้นนะคะจึงจะสามารถมีได้และสามารถดาวน์โหลดได้นั่นเองนะซึ่งวิดีโอนี้ปกติแล้วเนี่ย1คลิปนะปกติครูผิงขายอยู่ที่ขั้นต่ำนะ500สูงสุดประมาณ1,000 กว่าบาทเลยนะ ต่อ1คลิปนะและคุณจะได้เรียนนะคะในราคาหลักร้อยเท่านั้นสำหรับสมาชิกที่สมัครเข้ามาเรียนผ่าน YouTube นะและไม่ได้เรียนแค่คลิปเดียว 1-2 คลิปต่อเดือนอีกด้วยนะและอาจจะมีบิ๊กเซอร์ไพรส์อะไรที่มันมากกว่านี้ก็ติดตามกันแล้วกันไม่เคยขายถูกอะไรขนาดนี้นะคะเพราะว่าเอาใจช่วงโควิดด้วยสำหรับใครนะคะที่อาจจะอยากพัฒนาฝีมือตัวเองในช่วงนี้นะคะถือว่าเป็นการดีแล้วก็ในราคาที่ย่อมเยาที่สุดที่เคยทำมาด้วยถ้าหากท่านใดสนใจก็สามารถสมัครเรียนได้เลยตอนนี้แล้วไปเจอกันค่ะ
และสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันไปก่อน ทำทุกเรื่องให้สนุกและคุณจะไม่หยุดพัฒนา เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าและพบกับครูผิง Salinee chot ค่ะ